ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะโอเคนะนะฮะวันนี้เรามาอยู่กันเรียกว่านี่เราก็มาอยู่ในกันใน map ArenaTower Defense นะฮะก็วันนี้นะฮะเราจะมาสอนวิธีทำ badge นะฮะก็คือ badge ใหม่ในอัปเดตนี้เลยนะก็คือ badge Common World Domination นะโอเคนะก็เป็น badge ที่เขาเรียกว่า คำอธิบายก็ดูจะลึกลับพอสมควรเลยนะโอเคแล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะมาสอนทำกันนะ ซึ่งอย่างแรกที่คุณจะรู้ก็ควรจะรู้ก่อนที่จะทำ badge นี้นะ ก็สำหรับคนที่ไม่รู้นะ ก็คือ badge นี้ไม่ไม่เหมือนกับ badge อื่นนะ ก็คือ badge อื่นเนี่ย คือคุณเล่นแค่ตาเดียวคุณก็ได้แล้วใช่ไหมแบบว่าก็เรียกว่าแค่สมมุติแบบ badge แบ็คเพแบ็คแพนอะไรสักอย่างเงี้ย ก็ทำ damage สี่ล้านห้าก็คุณแค่ทำ damage สี่ล้านห้าคุณก็ได้เลยนะฮะเพียงแค่ตาเดียวนะ แต่ว่าเขาเรียกว่า badge นี้นะมันจะเป็นการเขาเรียกว่าเป็น badge แบบระดับมหากาพย์นะคุณคุณต้องเล่นหลาย ๆ ด่านเพื่อมาต่อๆกันนะแล้วก็เพื่อที่จะได้ badge นี้นะฮะโอเคนะก็เป็นประมาณนี้นะฮะ ซึ่งผลตอบแทนของ badge นี้นะก็คือคุณจะได้ skin ของมิกุมานะโอเคนะก็เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มสอนกันเลยนะในวันนี้นะก็คลิปเราจะแยกเป็น สาม คลิปแล้วเราก็จะรวมเป็น หนึ่ง คลิปในทีหลังนะฮะก็นะก็เราต้องทำสามด่านนะก็เลยแยกเป็น สาม คลิปนะโอเคนะก็เป็นประมาณนี้ ก็เดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันเลยนะก็เริ่มกันเลยนะก็คือขั้นตอนที่หนึ่งแรกสุดเลยในการทำ badge นี้แล้วคือคุณต้อง ผมบอกเงื่อนไขก่อนนะสำหรับคนที่อยากจะรู้นะก็คือ คุณต้องเล่นเขาเรียกว่าด่านนี้นะ ด่าน เคเว่นอะไรสักอย่างหนึ่งนะก็ แล้วคุณก็ต้องเล่นโหมดอะไรก็ได้ แล้วก็เล่นกี่คนก็ได้นะ แต่แต่ว่าเงื่อนไขนะฮะก็คือ คุณต้องนะทำตัวเอเลี่ยนตัวนี้นะเนี่ยก็อย่างตัวตัวที่ผมใส่อยู่นะก็ ทำเอเลี่ยนตัวนี้ให้กลายเป็นเลเวลตันนะคือเลเวลหกนะฮะแล้วก็ไปเก็บคริสตัลในด่านนะฮะในตอน wave ที่เป็นเลขคี่นะคือ เลขคี่ทุกคนถ้าเกิดไม่รู้ก็ไปหา Google เอานะก็คือตอนที่เลข wave เป็นเลขคี่แล้วเขาเรียกว่าเอเลี่ยนเลเวลเลเวลตันแล้วเนี่ยก็สามารถไปเก็บคริสตัลในด่านได้นะแล้วเราแล้วเราก็จะสำเร็จขั้นตอนที่หนึ่งนะฮะส่วนเซตที่ผมจะไปในคลิปนะก็คือเนโกโลนะฮะแล้วก็ hitman นะแล้วก็ Magician นะซึ่งเอาจริง Magician ไม่จำเป็นนะก็แล้วก็เอเลี่ยนตัวสำคัญของวิธีนี้เลยนะโอเคนะก็ เอาไปประมาณนี้นะก็เป็นประมาณนี้เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปสู่ในเกมกันเลยนะสำหรับวิธีทำวิธีขั้นตอนแรกนะฮะ โอเคนะก็ถ้าเกิดใครอยากทำตามผมก็ได้นะหรือว่าคุณอยากจะใช้เซตของตัวเองก็ได้นะโอเคนะก็ คือตอนนี้เราอยู่ในโหมด Easy นะฮะในด่านนี้นะฮะก็ด่านถ้ำนะฮะก็ตอนนี้นะฮะก็ไม่มีอะไรมากนะผมก็จะวางเนโกโรนะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะทำ hitman level สี่สามตัวเพื่อเป็นตัวฟาร์มเงินให้เรานะแล้วหลังจากนั้นเราก็ จะทำเอเลี่ยนเลเวลตันตอนประมาณ wave สี่สิบ กว่าๆนะโอเคแล้วก็เป็นประมาณนี้นะก็ไม่มีอะไรมากตอนตอนตอนแรกนะแล้วเดี๋ยวเออผมก็จะรอตังค์นะแล้วก็ อัพ hitman วาง hitman แล้วก็อัพไปเลเวลห้าแล้วก็อัพ loop ไปเรื่อยๆสามตัวนั้นนี่ฮะซึ่ง เนี่ยก็คือคริสตัลที่เราจะเก็บคืออยู่ตรงนี้นะตามที่ผมเดินมาในคลิปนะแล้วก็เป็นประมาณนี้นะต้นต้นเกมไม่มีอะไรมากเดี๋ยวเราก็จะเออข้ามไปก่อนเลยนะเพราะว่าเราก็แค่วางตัวเฉยๆนะสำหรับตอนนี้นะฮะ โอเคนะก็รอดูไปเรื่อยๆนะเกิดใครอยากจะทำตามก็สามารถทำตามได้หรือถ้าเกิดอยากจะใช้ใช้เซตของตัวเองก็ได้นะก็ อธิบายเพิ่มเติมนะก็คือคุณไม่จำเป็นต้องเล่น Easy ก็ได้คุณจะไปเล่นโหมดไหนก็ได้ ขอแค่คุณทำเอเลี่ยนให้กลายเป็นเลเวลตันได้ก็พอเล่นกับเพื่อนก็ได้เล่นกับเล่นกันกี่คนหกคนก็เลยก็ได้เลยนะก็ประมาณนี้นะก็ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะผมว่าจะทำ hitman เลเวลห้าทั้งหมดสามตัวนะแล้วเดี๋ยวผมก็จะทำอะไรต่อก็ดูกันนะก็ตอนนี้ก็ดูไปเรื่อยๆนะฮะ โอเคนะซึ่งผมก็จะวาง Magician อยู่ตรงนี้นะซึ่งเอาจริงคุณไม่จำเป็นนะฮะก็ผมเอามาวางเพื่อจัดการกับตัวเหล็กนะแต่ว่าเอาจริงคุณวางเอเลี่ยนไปเลยก็ได้นะเพราะว่าเอเลี่ยนมันค่อนข้างตีแรงอยู่แล้วนะสำหรับตีแรงกับตัวเหล็กนะก็มันแรงอยู่แล้วคุณไม่จำเป็นก็ได้นะแต่ว่าผมจะวาง Magician อยู่ตรงนั้นไปเลเวลสามนะเพื่อจะเออ ทำให้เหล็กเลือดมันน้อยแล้วแล้ว hitman จะได้เสกหายได้นะแล้วก็เป็นประมาณนี้นะก็ ตอนนี้ผมก็เริ่มเก็บเงินนะฮะในการทำเอเลี่ยนเป็นเลเวลตันนะฮะก็ ผมจะใช้เวลาน้อยที่สุดนะเพราะเพื่อที่จะเออเขาเรียกว่าประหยัดเวลานะฮะก็ วิธีนี้ผมใช้เวลาประมาณสิบนาทีเท่านั้นนะฮะเนี่ยก็ไปกับเอเลสเลยนะฮะแล้วก็ รอตังสามหมื่นแปดนะฮะก็ รอไปเรื่อยๆนะฮะก็เป็นประมาณนี้นะฮะ โอเคนะพอตอนนี้ตังค์จะครบเดี๋ยวผมก็จะขาย Magician ทิ้งนะแล้วก็นี่ฮะก็อัปเกรดเอเลี่ยนนะฮะแล้วจากนั้นนะตอนนี้ wave ไปเลขคี่คือเลขสี่สิบเจ็ดนะฮะก็ตอนนี้นะก็คุณโดดมาอย่างนี้นะฮะก็โดดมาแล้วก็เออกด กด steal นะฮะก็มันจะมีปุ่มให้กดนะกดไปนะฮะก็กดขโมยนะเรียบร้อยนะก็ มันก็จะเขียนว่า first step complete นะฮะ so now what next นะแล้วก็เป็นประมาณนี้นะก็คือตอนนี้คุณสำเร็จวิธีแรกแล้วนะฮะเป็นประมาณนี้ โอเคนะก็สรุปง่ายๆก็คือตอนนี้คุณผ่านขั้นตอนแรกเลยอีกสองขั้นตอนนะก็ตอนนี้คุณสามารถกดออกเกมได้เลยนะฮะโอเคนะก็เป็นประมาณนี้นะก็ ซึ่งก็จบจบนะสำหรับคลิปนี้นะก็คือเป็นคลิปขั้นตอนที่หนึ่งนะโอเคนะก็เดี๋ยวเราก็จะไปต่อขั้นตอนที่สองกันเลยนะหลังจากนี้นะโอเคนะก็ไปคลิปหน้ากันเลยนะฮะ